นำและทำความรู้จักกับโปรแกรม Python ของเจ้าตัว Edison กันครับผม ในส่วนของการเข้าใช้งานโปรแกรมนะครับ เรานะครับสามารถเข้าใช้งานได้ทั้งใน Mac โอ เอส และก็ Windows นะครับ ทั้งใน Safari Google หรือว่า Google Chrome นั่นเองครับ เมื่อเราเข้ามาหน้า Google นะครับผม ให้เราพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อี ดี พี วาย เอ พี พี ดอท คอม ครับ เมื่อเข้ามาหน้าเบราว์เซอร์นะครับผม ให้เราคลิกเว็บที่สองนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับผมทำการติ๊กถูกที่ตัวด้านล่างนะครับผม แล้วก็กดปุ่มตรงกลางได้เลยครับ ให้เรานะครับเลือกเป็น Edison นะครับเวอร์ชันสองครับผม เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าของตัวโปรแกรมแล้วนะครับ หน้าจอโปรแกรมประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยเมนูตั้งค่า ตรวจสอบโปรแกรม อัปโหลดโปรแกรม พื้นที่เขียนโปรแกรม ตัวอย่างของคำสั่งเพิ่มเติมครับ แสดงข้อความช่วยเหลือ พื้นที่ที่แสดงข้อผิดพลาดนะครับ แล้วก็ตัวอย่างของโปรแกรมนะครับผม ต่อมานะครับ เราจะมาทดสอบการเชื่อมต่อโปรแกรมกันครับ เมื่อเราเข้าหน้าโปรแกรมนะครับผม ให้เราคลิกไปที่ Test โปรแกรมครับ เรานะครับก็จะได้ชุดคำสั่ง test โปรแกรมเบื้องต้นเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับให้เราอัปโหลดไปที่เจ้าตัว Edison ครับผม เพื่อเป็นการเช็คว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยครับสามารถสื่อสารกับเจ้าตัว Edison ได้นั่นเองครับ และนี่ก็คือผลของตัวอย่างของการ test โปรแกรมนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ติดตามใหม่ๆนะครับ ได้ใน อี พี ถัดไปกันนะครับ ขอบคุณครับ